ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีผมเองก็เดินทางไปภาคให้กับสมาชิกในเวทีทุกคู่นะครับนะสำหรับ สมาชิกที่ฟังผมอยู่ถ้ามีคู่ห้าคู่หกผมเองก็จะพากให้ด้วยนะครับนะการฟันธงหลังชั่งก็เป็นการฟันธงหลังจากที่นักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยวันนี้ผมจะลงคลิปฟันธงหลังชั่งไว้ให้ห้าคู่นะครับผมอ่านว่าน่าจะมีมวยหนึ่งคู่ที่มีการน็อกกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ผมเองก็อ่านว่าถ้ามวยน็อกเกิดขึ้นก็จะมีคู่ที่ห้าก็เลยวิเคราะห์มวยคู่ที่ห้ามาฟันธงไว้ให้ด้วยนะครับก็จะได้ท่านที่เข้ามาฟังคลิปก็จะได้ฟังฟังผมฟันธงหลังชั่งทั้งห้าคู่นะครับ <coughs> สำหรับท่านใดที่ต้องการฟังผมภาคมวยในเวทีนะครับนะตอนนี้มวยหู วี ไอ พี นี่ภาคในเวทีเฉพาะช่องเจ็ดนี่เต็มหมดแล้วนะครับนะก็ยังมีมวยหูผ่านกล่องนะครับที่เหลืออยู่นะก็สามารถที่จะโทรไปสมัครได้ครับนะที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด และก็ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับเครื่องเหลือไม่เยอะนะครับนะเครื่องเหลือไม่เยอะเพราะว่าเต็มทุกสัปดาห์นะครับนะสัปดาห์นี้ผมก็เพิ่มให้อีกสิบเครื่องนะก็คิดว่าน่าจะเต็มอีกแล้วนะครับนะก็คือ วี ไอ พี นี่เต็มหมดแล้วนะครับก็เหลือเฉพาะผ่านกล่องก็สามารถเข้าไปฟังกันได้ครับนะสมัครกันได้ผมคิดหนึ่งร้อยบาทนะครับนะพิเศษก็คือว่าถ้ามีคู่ห้าคู่หกนี่ผมพากให้ด้วยนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่แล้วมีคู่ที่ห้านะครับผมเองก็พากให้ด้วยแล้วก็ชี้ตัวลุ้นตัวเชียร์ก่อนชกก็ชนะด้วยนะครับนะผลงานของวันอาทิตย์ที่แล้วนี่ชนะสี่เสมอหนึ่งสมาชิกก็สบายสบายกันไปครับสำหรับคนที่ฟังผมนะครับ ก็ต้องแจ้งไว้นิดหนึ่งนะครับว่ามวยวันนี้ค่อนข้างที่ยากนิดหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามีราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนกันนะครับนะผมเอง ฟันธงหลังชั่งมวยช่องเจ็ดมาสิบสัปดาห์เต็มแล้วนะครับที่พลาดน้อยมากๆเลยนะครับนะคิดว่าถ้าวันนี้จะพลาดก็น่าจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับเพราะว่ามวยนี่ถือว่าบางครั้งบางคราวนี่ผมอาจจะสวนด้วยนะครับวันนี้นะแต่ว่าก็เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์นะครับนะผมก็คือผมนะครับนะผมจะไม่เชื่อใครไม่ตามใครทั้งสิ้นในเรื่องของมวยไทยนะครับมั่นใจในความสามารถของตัวเองมั่นใจว่าวิเคราะห์มาดีด้วยเช่นกันนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างธนาแดงคอลัมน์พรัญชัยพัฒนาของฝ่ายนเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงก็เกินไปจุดสองส่วนน้ำเงินก็มาสบายสบายพอดีพอดีเพราะเป็นมวยค่ายใหญ่นะครับนะค่ายจิตเมืองนนท์ไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักนะครับ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงคอลัมน์นี่ก็คอลัมน์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ก็ดูว่าวันนี้ ทางด้านของคอลัมน์ชกที่ช่องเจ็ดคนเดียวกองเชียร์อาจจะไม่เยอะนะหน้าเสืออาจจะไม่เยอะนะครับนะคงจะเดินทางกันมาไม่เยอะแต่ถ้าเกิดว่าชกหลายคนนี้มากันเต็มทีมแน่นอนแต่พอมาชกคนเดียวนี่ผมดูที่สังเกตดูที่ผ่านมานะหน้าเสือนี่จะไม่เยอะนะครับนะก็อาจจะส่ง ประมาณบักโจ้นะครับนะคิดว่าน่าส่งบักโจ้ไปคุมหน้าเสือนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านคอลัมน์พรัญชัยนี่ก็ อายุใน ยี่สิบสอง นะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนจากนครศรีนะครับซ้อมอยู่ที่พรัญชัยนะครับนัดนี้ซ้อมพรัญชัยก็ ฝนจะตกนะทางภาคใต้ตัวนี้ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการเตรียมซ้อมของทางด้านพรัญชัยอาจจะไม่ได้ดีเท่านัดที่ผ่านๆมานะครับนะก็กระดูกมวยประมาณสักห้าสิบครั้งปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะคะแนนคู่ชกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งเป็นการแพ้ให้ทางด้านคู่ชกหนึ่งครั้งด้วยนะครับนั่นก็คือสรุปก็คือว่ามวยคู่นี้ชกกันมาสองครั้งผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้เก้าครั้งนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของคอลัมน์น่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเงินเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์เพชรแสนชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยฝีมือมวยนอกดีกว่านะครับนะอาวุธมวยนี่จะหลากหลายมากมายกว่าเพียงแต่ว่าชอบชกส่งตั้งรับจากทางเดือบางตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรแสนชัยปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบเซนหนึ่งร้อยหกสิบห้านะก็ดูว่าอาจจะได้ลอยกว่านะครับจากโคราชครับกระดูกมวยในชกมาประมาณสักเจ็ดสิบกว่าไฟ ซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ครับปล่อยๆก็ห้าสิบสี่กิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบปอนด์ปีหกเจ็ดนี่ชกไปถึงเจ็ดครั้งนะก็ชนะห้าครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้นอกหนึ่งครั้งในยกที่สองก็โดนเตะก้านคอที่ช่องเจ็ดนี่แหละนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ยี่สิบห้าครั้งน็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สาม สี่และก็แพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองทั้งสองครั้งเลยนะครับแต่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาหนึ่งครั้งวันนั้นก็โดนเตะก้านคอแพ้น็อกไปนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็ชกกันคนละครั้งเอาชนะกันมาคนละครั้งนะทางด้านคอลัมน์ชนะทางด้านของเพชรแสนชัยนั้นคู่ขี้สูสีมากๆเลยผมก็ยังดูว่าวันนั้นเพชรแสนชัยชนะด้วยซ้ำไปนะครับที่ราชดำเนินแล้วก็ชกกันที่ มาชกกันที่ครั้งล่าสุดนะครับนะก็ ที่อ้อมน้อยนะทางด้านของเพชรแสนชัยในสี่ยกนี่ก็ราคาค่อนข้างที่จะขาดแต่ว่ายกที่ห้านี่คอลัมน์เดินไล่บี้ไล่ติดเพราะว่ามีอาชีพเยอะนะครับนะไล่บี้ไล่ติดเกือบจะแซงเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายกรรมการก็ไม่ให้แซงนะครับนะเป็นทางด้านของเพชรแสนชัยเป็นฝ่ายชนะไปนะครับมวยคู่นี้ครับต้นๆนะผมก็ยังอ่านว่าทางด้านของเพชรแสนชัยน่าจะออกนำก่อนเพราะฝีมือนอกเหนือกว่าเยอะนะครับนะส่วนทางด้านคอลัมน์จะชนะได้จะต้องพลิกในยกท้ายๆนะครับ ชี้ตัวชอบก่อนช่างยังฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่นั่นของเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับในวันนี้จิตเมืองนนท์มาชกสองคนขนกองเชียร์มาประมาณห้าสิบนะครับผมถามเมื่อวานนี้เขาบอกว่ามาประมาณสัก ห้าหกสิบ คนนะครับเพราะฉะนั้นเสียงเชียร์ของทางด้านเพชรแสนชัยซึ่งอยู่ทางด้านมุมเซียนก็คือมุมน้ำเงินน่าจะไม่เป็นรองทางด้านของคอลัมน์นะครับนะซึ่งบริการหน้าเสือนี่ผมดูว่าอาจจะเป็นรองด้วยซ้ำไปเพราะว่าน่าจะส่งบักโจ้นะเพราะว่าชุดใหญ่ทางใต้ไม่ได้ขึ้นมานะครับทางใต้นี่ฝนตกน้ำท่วมหนักเลยนะการเดินทางก็คงจะลำบากด้วยนะครับ ก็ฟันธงหลังช่างครับนะชอบไปที่เรื่องของเพชรแสนชัยนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงสมิงทอง เพชรเกียรติเพชรพบด้านของฝ่ายนวลขุนพลออุดอุดรนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับนะทางด้านของสมิงทองนี่เพชรเกียรติเพชรก็เป็นมวยของเดียเดียนะส่วนทางด้านขุนพลออุดรก็เป็นมวยของ ของอูดอุดรนะครับนะทั้งคู่เนี่ย เป็นทีมงานเดียวกันนะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันแล้วก็อูดอุดรนี่เป็นผู้ช่วยของทางด้านของเดียนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ เขาเรียกว่าเอามาชกกันเองนะก็ลูกพี่มวยของลูกพี่แต่ละคนมาชกกันเองก็ พยายามดูเล่นด้วยนะครับพยายามดูเล่นดูบรรยากาศฟังบรรยากาศในเวทีด้วยนะครับ สำหรับทางด้านของสมิงทองสมิงทองก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูนเข่าในรุกรับได้เก็บการวุธของชกนี่ดูว่าพอใช้ได้นะครับนะเป็นมวยที่ป้องกันตัวไม่เก่งนะและก็เป็นมวยเข่าในแต่ว่าลูกขวางหน้าก็ไม่เท่าไหร่นะจะต้องขึ้นคอถึงตีเข่าได้นะครับไม่ขึ้นคอตีเข่าไม่ได้เพราะฉะนั้น ทางด้านของสมิงทองจะตีทางด้านจะตีเข่าทางด้านขุนพลได้ก็คงจะต้องคีบคอขึ้นคอเท่านั้นนะครับนะประเภทตั้งแขนยัดนี่ทางด้านของสมิงทองนั้นยังไม่เก่งนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคของทางด้านสมิงทองเพชรเกียรติเพชรซึ่งซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรมวยคอนจัดก็อายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากอุบลกระดูกมวยประมาณสักหกสิบกว่าไฟนะครับปล่อยๆหกสิบกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ปีหกเจ็ดนี่ชกไปได้สองครั้งนะก็ชนะหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดสิบห้าครั้งน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่งและก็แพ้น็อกสามครั้งเป็นการแพ้น็อกภายในสามยกทั้งหมดด้วยนะครับนะชกที่ช่องเจ็ดมาหกครั้งนะก็ชนะสองครั้งเป็นการน็อกในยกที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้สี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่หนึ่ง หนึ่งครั้งก็ชกช่องเจ็ดก็ถือว่ายังไม่เก่งเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของสมิงทองนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองขุนพลออุดอุดรขุนพลนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็จะเป็นรองทรงมวยก็ประเภทเดินเตะขาเจาะยางตบหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับยกได้ก่อนนะครับอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกเลยนะก็ถือว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับนะข้อแขนนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงมากนะครับนะก็โดนอาวุธแต่ละทีนี่ก็เฉยๆครับนะธาตุมวยผมก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเวทพิกัดน้ำหนักนี่จะชกเล็กกว่าเวทเล็กกว่านะแต่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือชกนะขุนพลก็คือชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถ้าวันนี้นะครับ ทางด้านข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านขุนพลอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนก็ต่ำกว่าประมาณ ห้า เซนนะจากโคราชครับกระดูกมวยก็ประมาณสัก สามสิบ ครั้งเพราะฉะนั้นกระดูกมวยจะเป็นรองปล่อยๆนี่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ก็น้อยกว่าประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเวทชกประจำก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ปี หกเจ็ด นี่ชกไปแล้ว ห้า ครั้งก็ชนะทั้ง ห้า ครั้งเป็นการน็อก สาม ครั้งภายใน สาม ยกทั้งหมดด้วยนะครับนะแล้วก็ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมด หก ครั้งก็ชนะน็อกก็ชก สาม ครั้งและก็แพ้น็อกคู่ชก หนึ่ง ครั้งในยกที่หนึ่ง ในการเข้าเวทีเมืองกรุงครั้งแรกนะครับยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะครับนะก็ชกเวทเล็กกว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะแต่ก็วันนี้รูปร่างก็จะเสียเปรียบด้วยแต่ว่าได้ในส่วนหนาแล้วก็ข้อแขนหรือว่าช่วงไหล่ในหนาแล้วก็มีกล้ามเนื้อเซ็กซี่แพคนี่ผมดูว่าสภาพร่างกายของด้านขุนพลจะดีกว่าเพียงแต่ว่าเป็นรองในเรื่องของความ เตี้ยนะครับนะเตี้ยกว่าประมาณห้าเซนติเมตรนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับทางด้านของสมิงทองเป็นมวยขวาส่วนทางด้านของขุนพลเป็นมวยซ้ายผมเองก็ไปไล่ดูคลิปของทางด้านสมิงทองว่าเวลาชกกับมวยซ้ายจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็พบว่าทางด้านของสมิงทองนี่ชกกับมวยซ้ายมาทั้งหมดในห้าคนนะครับจากการชกเวทีเมืองกรุงทั้งหมดนี่สิบห้าครั้งนะ การชกกับทางด้านของมวยซ้ายก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านของเพชรกองกอยนะครับแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านของซุปเปอร์เจ๋งในยกที่หนึ่งนะแล้วก็แพ้หนึ่งภูสิงห์สองครั้งชนะหนึ่งครั้งนะครับ การชนะหนึ่งภูสิงห์ก็วันนั้นก็แทนทั้งคู่นะครับนะก็แพ้ไซรัตนะนะครับแล้วก็ผลัดแพ้ไปชนะกันนะครับนะเพราะฉะนั้น สมิงทองเนี่ยเวลาเจอกับมวยซ้าย ผมก็เลยอ่านว่าแพ้มวยซ้าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพราะว่าเจอกับมวยซ้ายทั้งหมดนี่ สอง ห้า หกครั้งนะครับนะหกครั้งก็แพ้ไปสี่แล้วก็ชนะมวยซ้ายสองครั้งนะครับนะก็เลยอ่านว่า วันนี้ทางด้านสมิงทองเนี่ยเป็นมวยที่ป้องกันมวยอาวุธซ้ายของคู่ชกไม่เก่งนะครับนะแล้วก็เป็นมวยที่ป้องกันหมัดศอกไม่เป็นนะถ้าคู่ชกต่อยหมัดต่อยศอกนี่ตัวเองก็จะลนลานนะครับนะจะก้มหัวกลัวอย่างเดียวและการแพ้นกทั้งสามครั้งของท่านสิงห์ทองก็โดนหมัดโดนศอกนี่แหละนะก็คือจะโดนพอโดนหมัดตุ้มเนี่ยจะโอนเอ็นโอนเอ็นจะออกอาการลนลานนะครับป้องกันไม่เป็นนะก็คือก้มหัวปิดหน้าอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็ เวลาปั้มในเข้ามวยก็หลุดหลวมด้วยนะครับนะก็วันนี้มีโอกาสที่ทางด้านของขุนพลนี่จะเดินเตะขาต่อยหมัดเพราะว่าขุนพลเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงนะทางด้านของสมิงทองโดนหนักๆแรงๆก็มีว่าเปรรวนนะครับทีนี้ผมมาพิจารณาว่าทางด้านของสมิงทองซึ่งได้เปรียบตัวใหญ่กว่าจะน็อกทางด้านของขุนพลได้หรือไม่นะครับนะก็พบว่าทางด้านของสมิงทองนี่ชนะน็อกคู่ชกครั้งล่าสุดนี่ก็เกิดขึ้นตั้งแต่สองปีกว่าที่แล้วนะครับนะผ่านมาสองปีกว่าทางด้านสมิงทองไม่เคยน็อกใครอีกเลยนะครับนะการชกเวทีเมืองกรุงของทางด้านสมิงทองก็ชนะคู่ชกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของขุนพลได้ถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นก็ยังอ่านว่าทางด้านของพลมีโอกาสที่จะชนะทางด้านของสมิงทองมากกว่านะครับนะเพราะว่าสมิงทองนี่ก็เพิ่งจะแพ้น็อกไปเมื่อ เมื่อเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับนะวันนั้นนี่ก็โดนหมัดโดนศอกก็แพ้น็อกไปที่ราชดำเนินนะครับ มวยคู่นี้ครับนะขึ้นไปนี่ทางด้านของสิงห์ทองได้เปรียบร่างสูงยาวใหญ่กว่าแต่ว่าทางด้านของขุนพลนี่เตี้ยล่ำลำหนักนะก็ทางมวยจะต้องเป็นด้านของขุนพลครับที่เป็นฝ่ายเดินเตะ ขาเจาะยางตัวศอกลุ้นต้นหลับนับได้ก่อนทางด้านของสิงห์ทองโดนหมัดศอกป้องกันไม่เป็นผมเชื่อว่าทางด้านขุนพลต่อยสิบหมัดนี่ทางด้านของสิงห์ทองรับประมาณทั้งเก้าหมัดนะอาจจะต่อยทางด้านขุนพลต่อยไม่โดนเองหนึ่งหมัดนะครับนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ด้านขุนพลจะได้ลุ้นกอดมีมากกว่านะครับนะขึ้นเวทีไปไม่ต้องคิดมากครับนะมวยหูแฮปปี้มวยไทยวิเคราะห์ไว้อย่างนี้โดยละเอียดแล้วนะครับนะก็ใส่ไปที่เรื่องของขุนพลได้ทันทีนะครับเรทเป็นรองนะประมาณสิบต่อแปดนะก็รองไปนะครับนะสามยกลุ้นระดับนับได้ก่อนเพราะว่าทางด้านของสิงห์ทองมีสิทธิการแพ้น็อกภายในสามยกทั้งสามครั้งเลยนะครับถ้าเกิดว่าสามยกเอาสิงห์ทองไม่ลงเราก็มีเวลาให้ขยับขยายซื้อขายออกตัวบังทุนนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของขุนพลอ้ออูดอุดรนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงรุ่งแสงตะวัน พบกับทางด้านของแสนเฮง สิทธิ์หนึ่งอุบลนะครับนารุ่งแสงตะวันสภาราชกับแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ทั้งคู่ก็มาน้ำหนักดีมากครับทางด้านฝ่ายแดงก็เกินไปจุดสองฝ่ายน้ำเงินก็เกินไปประมาณจุดหนึ่งนะครับเดินไปเดินมาก็ชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ ทางด้านรุ่งแสงตะวันสภาราชนี่ก็ก็เป็นมวยซ้ายนะรูปร่างก็ดูว่าจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบนเข่าในลุกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะแต่ว่าต้นๆไม่ขยันนะต้นๆในชกข้างเชือกอย่างเดียวนะครับนั่นเป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของรุ่งแสงตะวันอายุยี่สิบเก้าตัวนักมวยบอกสามสิบแล้วนะครับนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยชกมาเป็นร้อย ซ้อมอยู่ที่สภาราชบุรีรัมย์นะครับปล่อยๆหกสิบหกกิโลกรัมเดี๋ยวชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ ปีหกเจ็ดชกมาได้สามครั้งนะก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งเป็นการแพ้นอกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่ง ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้สี่สิบครั้งน็อกคู่ชกเพียงแค่สองครั้งเป็นการน็อกในยกที่สี่ทั้งสองครั้งวันนี้ผมก็เลยอ่านว่า ทางด้านของรุ่งแสงตะวันมีสถิติการน็อกน้อยมากนะครับโอกาสที่จะน็อกแสนเฮงนั้นเป็นไปได้ยากนะครับนะก็เลยอ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันอย่างห้ายกนะครับนะเคยชกที่ เวทีเมืองกรุงแล้วแพ้น็อกให้ทางด้านของชกนั้นเป็นการแพ้น็อกถึงแปดครั้งเลยนะเพราะฉะนั้นอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงไม่ได้หนักแรงมากนักการแพ้น็อกแปดครั้งเป็นการแพ้น็อกภายในสามยกมากที่สุดด้วยนะครับ ทางด้านของรุ่งแสงตะวันชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่ก็แปดครั้งนะก็ชนะสามครั้งก็ถือว่าสติไม่ดีครับชกช่องเจ็ดไม่เก่งนะเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกสี่วันนั้นก็เตะไปที่ท้องของทางด้านดากี้ดากี้ซึ่งไม่มีสภาพนะครับนะดากี้ก็ทิ้งตัวแพ้น็อกไปแล้วก็แพ้ห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สามด้วยนะครับนะแล้วก็ ถ้าวัดกันตามสถิติที่ชกช่องเจ็ดนะครับนะทางด้านของ รุ่งแสงตะวันไม่เคยชนะที่สองที่ช่องเจ็ด สองนัดติดต่อกันนะครับนะซึ่งนัดล่าสุดนี้ทางด้านของรุ่งแสงตะวันก็เป็นฝ่ายชนะที่ช่องเจ็ดแล้วก็หยุดหายไปประมาณหกเดือนกว่านะครับนะมาชกกันใหม่มาชกนัดนี้ที่ช่องเจ็ดเป็นนัดที่สองตามสถิติแล้วไม่เคยชนะสองนัดติดต่อกันที่ช่องเจ็ดวันนี้โอกาสถ้าเป็นไปตามสถิติโอกาสที่ทางด้านของรุ่งแสงตะวันจะแพ้ก็ถือว่ามีเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลแสนเฮงสิทธิ์อุบลก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กันได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะการอาวุธเลยนี่จะไวกว่านะครับหลักเหลี่ยม เขาเรียกว่าความไวนะผมดูว่าไวกว่าถึงประมาณสองกิกนะครับนะไวมากครับสำหรับด้านของแสนเฮงอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงแล้วก็ชกเวทใหญ่กว่ามาโดยตลอดเพียงแต่ว่ากระดูกมวยมวยการผ่านมวยนั้นเป็นรองนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลปัจจุบันอายุยี่สิบสองปีก็อ่อนกว่าแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนก็ดูว่าจะต่ำกว่าสักสองเซนจากอุบลกระดูกมวยประมาณสักเจ็ดสิบกว่าไฟปล่อยๆหกสิบเจ็ดก็มากกว่าหนึ่งกิโลเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับนะวันนี้ชกหนึ่งร้อยสี่สิบก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เต็มเวทของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับนะปีหกเจ็ดนี่ชกไปแล้วเจ็ดครั้งนะก็ชนะห้าครั้งแพ้หนึ่งครั้งและก็เสมอหนึ่งครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สามสิบครั้งเลยนะก็เคยแพ้นกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็ชนะนกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามก็ถือว่าอาวุธมวยนั้นไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับนะการแพ้นกนี่ทางด้านของแสนเฮงโดนเตะขานะครับนะโดนเตะขาแพ้นกไปโดนรุ่นพี่เตะขาชนะนกไปซึ่งทางด้านของฝ่ายแดงไม่ใช่มวยเตะขานะครับนะผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะนกทางด้านของแสนเฮงได้นะครับ สำหรับทางด้านของแสนเฮงนี้ก็ยังไม่เคยมาชกที่ช่องเจ็ดนัดนี้เป็น นัดแรกนะครับนะซึ่งคุณพ่อซึ่งเป็นนักมวยดังนี่พาแสนเฮงมาชั่งน้ำหนักนะครับหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยนะซึ่งเป็นนักมวยดังสายทรงชัย หนึ่งอุบลก็ไม่เคยมาชกที่ช่องเจ็ดนะแต่ว่าวันนี้ทำการเตรียมตัวฟิตซ้อมแสนเฮงเพื่อที่จะมาแจ้งเกิดที่ช่องเจ็ดเลยนะครับมาครั้งแรกเลยนะจะมาเกิดที่ช่องเจ็ดจะมาสร้างชื่อเสียงที่ช่องเจ็ดก็คือทั้งคู่เนี่ยตั้งใจมากครับที่จะมาโชว์ที่ช่องเจ็ดนะครับนะวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของแสนเฮงนั้นตั้งใจมาสู้เต็มร้อยนะครับส่วนทางด้านรุ่งแสงตะวันก็ต้องดูตัวดูเสือด้วยนะครับว่ารุ่งแสงตะวันมาสู้หรือไม่นะครับนะแต่ว่าห่างจากเวทีเมืองกรุงมานานหกเดือนอาจจะไปชกต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างก็ก็แล้วแต่นะครับนะแต่ผมดูว่าความไวทางด้านของรุ่งแสงตะวันนั่นยังเป็นรองอยู่นะครับ สำหรับทางด้านของแสนเฮงนะครับนะซึ่งชกกับมวยซ้ายผมเองก็ไป ไป ไปไล่ดูนะครับว่าทางด้านแสนเฮงชกกับมวยซ้ายแล้วเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าทางด้านของแสนเฮงก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะมวยซ้ายนะครับนะชกกับมวยซ้ายก็แพ้ให้ทางด้านของเพชรพิเชษนะครับเพชรพิเชษนี่ก็ถือว่ารูปร่างสูงยาวกว่าทางด้านของรุ่งแสงตะวันนะแล้วก็แพ้ให้แพ้ให้ทางด้านของชูหมวกเพชรซึ่งรูปร่างสูงยาวกว่ารุ่งแสงตะวันเช่นกันนะครับนะแล้วก็ชกกับมวยซ้ายก็ชนะเพชรช่องอูนี่สองครั้งเลยนะครับนะ ชนะทางด้านของเอสอาร์นะครับแล้วก็ชนะทางด้านของแสงตะวันนะครับซึ่งมีรูปร่างใกล้เคียงกันเขาไม่เคยแพ้นะครับแต่ถ้านักมวยที่รูปร่างสูงโย่งนี่ทางด้านของแสนเฮงนี่จะแพ้เวลาการชกมวยซ้ายนะครับนะชกกับมวยซ้ายห้าคนก็ชนะสามและก็แพ้สองคนนะครับเพราะฉะนั้นก็พออนุมานได้ว่าทางด้านของแสนเฮงไม่แพ้มวยซ้ายนะครับ เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปนะครับขึ้นเวทีไปนี่ผมอ่านว่าทั้งคู่เนี่ยคงจะเต้นดูเชิงนะเพราะว่าเป็นมวยทางด้านของแสงตะวันมวยเขาก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยเดินมวยส่วนทางด้านแสนเฮงนั้นเป็นมวยฝีมือชกตั้งรับอยู่แล้วนะครับทางมวยวันนี้แสงตะวันรุ่งแสงตะวันจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะ ซึ่งทางด้านของแสนเฮงก็คงจะดั้งตั้งรับจับทางคอยเลือกออกอาวุธกันนะครับนะ ต้นๆผมอ่านว่าทางด้านของแสนเฮงน่าจะอาวุธได้ดีกว่าแล้วก็ออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็แพ้ปลายๆนะครับนะแพ้ปลายๆให้ทางด้านรุ่งแสงตะวันที่หลักเหลี่ยมดีกว่าและก็เข่าในดีกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นผมอ่านว่ามวยที่ออกนำก่อนก็มีโอกาสที่สมิธจะออกตัวได้ก่อนนะครับนะจังหวะไวกว่าเยอะนะครับนะบางเที่ยงบางคราวนี่ถ้าเกิดว่าทางด้านของรุ่งแสงตะวันไล่ไม่ทันก็อาจจะเสียหลักเสียเหลี่ยมนะมีราคาให้ออกตัวบังทุนได้ก่อนฟันธงหลังชั่งยังชอบไปด้านของแสนเฮง สิทธิ์หนึ่งอุบลนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงโฟกัสสิทธิ์ทหารเอกพบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับทางด้านของฝ่ายแดงมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่เกินไปหนึ่งปอนด์นะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมาหนึ่งร้อยน้องบิวมาหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่นะครับ ทั้งคู่ก็เลยตกลงกันนะครับว่าทางด้านของน้องบิวนั้นจะไม่ลดนะครับน้องบิวไม่ลดก็คือจะชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้านะครับส่วนทางด้านของโฟกัสก็จะลดลงมาครึ่งปอนด์นะเพราะฉะนั้นทางด้านของโฟกัสนี่จะได้ในเรื่องของน้ำหนักนะครับนะลดครึ่งปอนด์ส่วนด้านน้องบิวมาก็ไม่ต้องลดก็ลดมาหาน้องบิวนั่นเองทั้งคู่ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้านะครับ ทางด้านของโฟกัสนี่ก็คงจะรู้จักกันดีครับก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะเป็นรองชัดเจนนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดึงบางตั้งโต้นะครับเก็บการวุฒิของชกทางได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในวงในก็มีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนะทางมวยวันนี้ทางด้านของโฟกัสจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับนะถือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าถิ่นนะอดีตแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของช่องเจ็ดแล้วก็เคยไปชกมวยวันช่วงหลังในสภาพร่างกายอาจจะเป็นรองนะแต่ว่าเที่ยวนี้สภาพร่างกายดีกว่าไฟที่แล้วเยอะนะครับนะผมดูแล้วเที่ยวที่แล้วนี่ อ้วนนะครับนะแต่ว่าเที่ยวนี้นี่ก็ถือว่าร่างกายดีขึ้นเยอะเลยนะครับนะก็ถือว่ากลับมาชกรายการห้ายกอีกครั้งหนึ่งนะที่ช่องเจ็ดนะครับ ชกช่องเจ็ดนี่จะชกช่องเจ็ดนี่จะเก่งเป็นพิเศษเพราะว่าอดีตแชมป์แล้วก็เสื้อสามารถของช่องเจ็ดด้วยนะครับทางด้านของโฟกัสนี่อายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนจากเชียงใหม่กระดูกมวยชกมาเป็นร้อยปล่อยๆหกสิบห้ากิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ ปีหกเจ็ดชกไปแล้วสี่ครั้งก็น็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในรายการมวยวันและก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งมวยวันและก็ยกที่สี่ในมวยไทยห้ายกนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสี่สิบครั้งนะก็น็อกคู่ชกสิบครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกมากที่สุดแล้วก็ แพ้น็อกคู่ชกสามครั้งในยกที่หนึ่ง สาม สี่ครับชกที่ช่องเจ็ดมาถึงสิบสี่ครั้งเลยก็ชนะสิบครั้งเป็นการน็อกสี่ครั้งในยกที่สอง สาม สี่แพ้สามครั้งและก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับนะไม่เคยแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดนะครับนะวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของโฟกัสน่าจะยืนระยะครบห้ายกเพราะชกช่องเจ็ดจะชกเก่งเป็นพิเศษนั่นเองก็คุ้นเคยเวทีกันเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลน้องบิวจิตเมืองนนท์น้องบิวนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันว่าทำได้ดีมีท่านนอกเป็นตำแหน่งชกวงนอกเก่งกว่าวงในครับอ่า ก็คงจะมาตั้งรับจากทางเดินบางตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะทางมวยนี่จะต้องเป็นทางด้านของโฟกัสที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับนะข้อมูลทางด้านเทคนิคของน้องบิวก็อายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนก็สูงกว่าประมาณสักเจ็ดเซนจากฉะเชิงเทรากระดูกมวยก็เป็นร้อยเช่นกันซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ปล่อยๆนี่หกสิบสี่กิโลกรัมน้อยกว่าหนึ่งกิโลนะเวทชกประจำก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีหกเจ็ดนี่ชกไปแล้วหกครั้งนะก็ชนะห้าครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็สามสิบครั้งนะครับน็อกคู่ชกสามครั้งในยกที่หนึ่ง สาม สี่แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ก็เลยอ่านว่าทางด้านของน้องบิวน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดนะก็วันนี้ก็ดูต้องดูด้วยนะครับว่าน้องบิวเนี่ยเวลาออกนอกที่นอกถิ่นนี่ จะเป็นอย่างแบบไหนอย่างไรนะครับส่วนมากถ้าชกต่างถิ่นต่างที่นี่ จะถอยมากเกินไปแล้วก็ส่วนมากก็จะชกไม่เก่งเท่าไหร่นะเวลาชกต่างที่ต่างถิ่นนะครับ สำหรับทางด้านสำหรับทางด้านของ โฟกัสนะครับนะโฟกัสนี่ซึ่งเป็นมวยซ้ายส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้องบิว น้องบิวนี่ก็เป็นมวยซ้ายด้วยเช่นกันนะครับนะเวลาทางด้านของน้องบิวชกกับมวยซ้ายเจอมวยซ้ายนี่ทางด้านของน้องบิวนี่ก็แพ้ให้ทางด้านของทูมอโร่นี่สองครั้งแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของสุภชัยเล็กนี่สองครั้งเลยครับนั้นทางด้านของซ้ายเจอซ้ายด้วยกันเนี่ยน้องบิวจะชกไม่เก่งนะครับนะจะชกกับมวยซ้ายไม่เก่งนะส่วนทางด้านของโฟกัสชกกับมวยซ้ายก็มีทั้งแพ้มวยมีทั้งชนะแล้วก็จะชนะมวยซ้ายมากกว่าด้วยนะครับนะชกกับมวยซ้ายด้วยกันโฟกัสจะเก่งกว่าน้องบิวนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ก็ รูปร่างในทางด้านของโฟกัสนั้นจะเป็นรองนะแต่ว่าทางมวยโฟกัสจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในก็มีขวางหน้า ศอกซ้ายของทางด้านโฟกัสก็ถืออันตรายนะครับนะผมเชื่อว่าทางด้านโฟกัสน่าจะออกนำก่อนนะครับถ้าจะแพ้ก็น่าจะพลิกแพ้ประมาณปลายปลายยกที่สี่นะเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยสภาพร่างกายที่ เป็นรองนะสภาพร่างกายที่เป็นรองรูปร่างที่เล็กกว่านะครับนะแพ้ลูกค้ำลูกคาแต่ว่าทางด้านของน้องบิวอาวุธมวยก็ไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับเป็นมวยแข้งเช่นกันไม่ใช่มวยเข่านะครับสำหรับน้องบิวนะผมก็เลยอ่านว่าวัดกันทีแข้งต่อแข้งนะครับนะแข้งซ้ายต่อแข้งซ้ายนี่ทางด้านของโฟกัสนั้นเตะได้แม่นกว่าแล้วก็หนักแรงกว่านะครับนะกระดูกมวยมวยการผ่านมวยนี่ชกที่ช่องเจ็ดก็ดีกว่าด้วยนะครับบรรยากาศเสียงเชียร์นี่ผมเชื่อว่า โฟกัสมีคนรู้จักเยอะกว่านะเสียงเชียร์ในเวทีเยอะกว่านะครับนะยังไงนี่เข้าก่อนน่าจะออกตัวได้ก่อนถ้าแพ้ก็พลิกในยกท้ายๆนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของโฟกัสสิทธิทหารเอกนะครับ คู่ที่ห้านะครับคู่ที่ห้าเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของประแดงมัชชานุสอสุภัทโทพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เพชรสมุทรเพชรพรหมคุณมวยไทยนะครับนะทางด้านของมัชชานุสอสุภัทโทในอายุสิบอายุสิบห้าปีหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะก็ถือว่าสูงยาวนะจากกาฬสินธุ์กระดูกมวยก็สี่ห้าสิบครั้งนะครับปล่อยๆน้ำหนักประจำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่กิโลกรัมเออหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะก็ปีหกเจ็ดที่ชกไปได้สี่ครั้งก็ชนะสามแพ้หนึ่งครับชกเวทีเมืองกรุงห้าครั้งชนะสามแพ้สองยังไม่เคยน็อกใครแล้วก็ไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันนัดนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะสู้ยันห้ายกนะครับนะก็ชกอยู่ที่ช่องเจ็ดประจำครับสำหรับทางด้านของมัชชานุจะชกอยู่หลังคู่เอกประมาณคู่ห้านะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรสมุทรเพชรพรหมคุณมวยไทยนี่ก็ซ้อมอยู่แถวนนทบุรีนะครับนะก็หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนก็ต่ำกว่าประมาณสักเจ็ดเซนนะก็ปล่อยๆสี่สิบเก้ากิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับนะก็ชกที่ช่องเจ็ดนะครับนะเคยมาชกที่ช่องเจ็ดแล้วนะครับนะก็ดูว่ายังพื้นๆอยู่นะครับชกเป็นคู่ที่หกนะครับฝีมือมวยนี่ทางด้านของมัชชานุดีกว่ารูปร่างสูงยาวใหญ่กว่านะครับนะผมเชื่อว่าเข้าก่อนน่าจะออกตัวได้ก่อนนะครับฟันธงหลังชั่งคู่ที่ห้ายังชอบไปที่ด้านของมัชชานุสอสุภัทโทนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งห้าคู่ครับสำหรับรายการ <coughs> ฟันธงหลังชั่งช่องเจ็ดนะอาจจะยาวนิดนึงนะแต่ผมก็ให้รายละเอียดกับทุกท่านเพื่อนำไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจวันนี้มวยคู่ขี้สูสีมากๆเลยนะครับนะก็ถ้าเรารู้ข้อมูลมวยทั้งสองฝ่ายนี่โอกาสที่เราจะ ได้ลุ้นได้เชียร์ก็มีโอกาสมากกว่านะครับนะประเภทรู้เขารู้เรานะรู้แต่เฉพาะมวยที่เราลุ้นมวยเชียร์ก็มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับนะส่วนตัวผมก็พยายามให้สมาชิกรู้ทั้ง มุมแดงรู้ทั้งมุมน้ำเงินนะครับเพื่อให้สมาชิกได้ตัดสินใจ และก็วางแผนการลุ้นการเชียร์การเข้าการออกกันเอาเองนะครับส่วนที่ที่ฟังผมอยู่แล้วผมเองอยู่ในเวทีเห็นก่อนสมาชิกก็จะบอกจังหวะให้เข้าจังหวะจังหวะให้ออกนะหล่นรับนับนอกการันตีไว้แน่นอนเพราะผมไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับภาคมวยให้กับสมาชิกเพียงอย่างเดียวนะครับนะท่านใดที่ต้องการฟังผมภาคในเวทีนะครับวันนี้มวยยากมากนะครับมวยยากมากนะก็ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด รีบโทรไปสมัครเลยนะครับนะการันตีว่าเต็มทุกช่องเอ่อเต็มทุกวันทุกวันอาทิตย์เลยนะครับเต็มนะรีบโทรสมัครเลยนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ